สัจธรรมว่างมีครั้งที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เรื่องกล่าวถึงมีไม่มีว่างไม่ว่าง ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน ด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ สำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ด้วยร้ายเริ่มต้นมา มีอวิชชา โลภโกรธหลง ความผิดบาป ข้อผิดพลาด คิดเพ้อฝัน แบ่งแยก ยึดติด สิ่งที่ทำไม่สมบูรณ์ ทุกสิ่งอย่างทั้งปวง ข้าพเจ้ายอมรับผิด ให้ถึงที่สุด ต้องแก้ไขตนเอง ปรับปรุงตนเอง กลับคืนสู่ลักษณะที่แท้จริง โฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง มีไม่มีว่างไม่ว่าง เป็นโฉมหน้าดั้งเดิมของพวกเรา หลักธรรมที่จะร่วมศึกษาวันนี้ อย่าใช้การคิด คิดจะไม่เข้าใจ ทำให้เข้าใจผิดได้ ต้องทำความรู้แจ้งสิ่งนี้ให้ทะลุปลุโปร่ง ทะลุทะลวง และเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เพราะหลักธรรมที่จะกล่าวถึงนี้ ไม่ใช่หลักธรรมทั่วๆไป ที่จะพูดในวันนี้คือภาวะดั้งเดิม เดิมที ก็คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างมีไม่มี สามโลกทศทิศ โลกจักรวาล อวกาศ สรรพรูป สรรพสิ่ง สรรพธรรม สิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต สิ่งที่เคลื่อนไหวได้ สิ่งที่เคลื่อนไหวไม่ได้ ล้วนอยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่าง ทุกรูปลักษณ์ ทุกธรรมวิถี ล้วนอยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่าง เช่น ทุกรูปลักษณ์ในท้องฟ้า ทุกรูปลักษณ์บนผืนดิน ทุกรูปลักษณ์ของคน หมื่นพระสูตรพันคัมภีร์ หนังสือทั้งปวง ล้วนอยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่าง อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย รูปร่างลักษณะ ล้วนอยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่าง มิเช่นนั้น มันไม่สามารถขยับเคลื่อนไหว รวมทั้งสรรพสิ่งก็มีไม่มีว่างไม่ว่างอยู่ตลอด มิเช่นนั้นมันจะอยู่อย่างนั้นตลอดกาลหรือ เป็นไปไม่ได้ เพราะสรรพสิ่งมีแก่ เน่าเสีย ผุพัง ส่วนคนนั้นมีเกิดแก่เจ็บตาย เพราะมันอยู่ในสภาพมีไม่มีว่างไม่ว่าง ดังนั้นขอเพียงเป็นสิ่งที่เราสามารถจำ ล้วนคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ขอเพียงเป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้ สิ่งที่เราคิดได้ สิ่งที่เราพูดถึงได้ สิ่งที่เราใช้ได้ ล้วนอยู่ในสภาพมีไม่มีว่างไม่ว่าง สามโลกทศทิศ โลก จักรวาล สรรพสิ่ง สรรพรูป เสียงทั้งปวง รูปลักษณ์ทั้งปวง ล้วนอยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่าง มันคือภาวะดั้งเดิม คืออมตะหลักธรรมสากล ภาวะดั้งเดิม คือญาณตนของพวกเรา ญาณตนของพวกเราคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง พวกเราแสวงธรรม แสวงธรรมคือการฝืนพูด แสวงอะไร แสวงมีไม่มีว่างไม่ว่าง มันไม่มีชื่อ ไม่มีรูปลักษณ์ มันคือภาวะดั้งเดิมของพวกเรา ลักษณะแท้จริง ลักษณะแท้จริง คือลักษณะที่ไม่มีที่ใดไม่ใช่ลักษณะ เธอตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันนี้ สิ่งที่เธอเคยเห็น สิ่งที่เธอเคยมอง สิ่งที่เธอเคยคิด สิ่งที่เธอเคยสัมผัส สิ่งที่เธอเคยพูด ทุกสิ่งอย่าง ทั้งปวง ล้วนคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ไม่มีใครสามารถกระโดดออกจากมีไม่มีว่างไม่ว่างได้ ไร้จุดเริ่มต้นมาก็เป็นเช่นนี้ การดำเนินงานของเธอ การตอบสนอง การสลาย การกระทำ ความประพฤติของเธอ ล้วนมีไม่มีว่างไม่ว่าง ชั่วนิจนิรันดร์เกิดเกิดไม่หยุด มิดชิดถี่ยิบ ไม่มีรูที่จะรอดเข้าไป เข็มเล่มหนึ่งก็ผ่านเข้าไปไม่ได้ มิดชิดไร้ร่อง มีไม่มีว่างไม่ว่าง เกิดเกิดไม่หยุด ไม่มีที่ใดไม่อยู่ ไม่มีที่ใดอยู่ ไม่มีที่ใดไม่มี ไม่มีที่ใดไม่ว่าง ก็คือมีทุกที่ว่างทุกที่ ไม่มีสักหนึ่งสิ่งที่ไม่อยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่าง ไม่มีหนึ่งรูปลักษณ์ หนึ่งธรรมวิถีห่างจากมีไม่มีว่างไม่ว่าง ไม่มีหนึ่งสภาวะสามารถห่างจากมีไม่มีว่างไม่ว่าง จึงกล่าวได้ว่าไร้จุดเริ่มต้นมาไม่สามารถห่างจากมีไม่มีว่างไม่ว่าง เพราะคือภาวะดั้งเดิม ขอถามหน่อย มีใครบ้างสามารถห่างจากมีไม่มีว่างไม่ว่าง แต่เวไนยมีอวิชชา ล้วนหลงในความมี เขาไม่รู้จักมีไม่มีว่างไม่ว่าง ธรรมวิถีทั้งปวงเกิดจากจิต แล้วเอาธรรมวิถีนั้นมาผูกมัดคนอื่น ถามว่ามีไหม ไม่มีหรอก เกิดจากจิตของเธอ เรียกว่าธรรมวิถีส่วนตัว ไม่ใช่ธรรมวิถีส่วนรวม ธรรมวิถีส่วนรวมเรียกว่ามีไม่มีว่างไม่ว่าง ญาณตนคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง แหล่งที่มาของญาณตนคือหลักธรรมส่วนรวม คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง รูปลักษณ์และธรรมวิถีก็ไม่ห่างจากมีไม่มีว่างไม่ว่างเช่นกัน ความว่างเดิม ความว่างแท้ ธรรมวิถีว่างของพวกเรา สามความว่างเป็นแก่นแท้เดียวกัน ก็อยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่างเช่นกัน หลักธรรมสากล ธรรมวิถีสากล รูปลักษณ์สากล หนึ่งแก่นแท้ก็อยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่าง ไม่เคยออกห่าง ไม่เคยออกห่างสักวินาที สักหนึ่งนาที ไม่มีหนึ่งตำแหน่งที่จะให้เธอมีช่องว่าง ล้วนอยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่าง ฟ้าดินจักรวาล ล้วนดำเนินโคจรอยู่แบบนี้ มิเช่นนั้นไม่เกิดประโยชน์ใช้ ว่างก็ตาย มีก็ตาย ว่างใช้อย่างไร มีจะใช้อย่างไร ใช้ไม่ได้ จำเป็นต้องมีไม่มีว่างไม่ว่าง จึงจะเกิดประโยชน์ใช้ได้ นั่นคืออยู่ในรูปลักษณ์และธรรมวิถี คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง พวกเราต้องผันออกไป กระโดดออกไปจากสามโลก อยู่ในว่างไม่ว่าง มีไม่มี ธรรมวิถีแยบยลของญาณตน สามโลกทศทิศทั้งปวง ล้วนคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง คืออะไร คือวัตถุ แล้วเธอจำวัตถุ จำอะไร เธอจำเสียงและรูปลักษณ์มาตลอดไม่เคยหยุด จำเสียงและรูปลักษณ์ของฟ้าดิน คน ธรรมวิถี สรุปทั้งหมดคือเสียงและรูปลักษณ์ เสียงและรูปลักษณ์ที่จำอยู่ในอัตตารับรู้ ก็คือมีไม่มีว่างไม่ว่างเช่นกัน มันไม่ใช่มีและก็ไม่ใช่ว่าง ญาณตนของพวกเราคือว่างไม่ว่าง มันไม่อนุญาตให้เธอมี มันต้องมีไม่มีแน่นอน แล้วพวกเรามี ก็มีปัจจัยเกิด ปัจจัยดับ เกิดแก่เจ็บตาย เป็นเวไนย เป็นชาย เป็นหญิง เป็นสัตว์ อะไรเรียกว่าอมตะไร้การเกิด ก็คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ไร้จุดเริ่มต้นไร้จุดสิ้นสุด ไม่สามารถออกห่างจากมีไม่มีว่างไม่ว่าง ถ้าอยู่ในทุติยภูมิ อยู่ในรูปลักษณ์และธรรมวิถี มีอยู่ข้างหน้า ว่างอยู่ข้างหลัง มีไม่สามารถมี ว่างไม่สามารถว่าง มิเช่นนั้นเธอขยับไม่ได้ มีจะขยับเคลื่อนไหวได้อย่างไร ว่างจะขยับเคลื่อนไหวได้อย่างไร ล้วนต้องอยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่าง การใส่เสื้อผ้า การเดิน พฤติกรรมของเธอ เธอพูด เธอคิด เธอดู เธอกิน การเคลื่อนไหวของเธอ ล้วนอยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่าง มีไม่มีว่างไม่ว่าง เกิดการเปลี่ยนแปลงของจิตและความคิด นั่นเรียกว่าทำวิถีแยบยลไร้ขอบเขต ทะลุฟ้าทะลวงดิน แสงสว่างไร้ขอบเขต อายุยืนยาวไร้ขอบเขต มีนิรมานกายอยู่ทั่วทิศ พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำเร็จแล้ว ล้วนอยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่างทั้งนั้น นอกจากมีไม่มีว่างไม่ว่าง ที่เป็นแก่นแท้ดั้งเดิมของฟ้าดินจักรวาล สิ่งอื่นๆนั้นล้วนเกิดจากจิต สิ่งอื่นนั้นที่จำได้ ที่เห็นได้ ที่พูดได้ ที่อ่านมา ที่ฟังมา ล้วนมาจากจิตใจ เธอไม่รู้สิ่งเหล่านั้นคือมีไม่มี เธอไม่รู้จักมีไม่มี เธอจะตัดทุกข์ตัดกังวลได้อย่างไร เธอจะหลุดพ้นได้อย่างไร เธอจะออกจากการเกิดตายได้อย่างไร เธอจะพ้นสามโลกได้อย่างไร เธอจะมีธรรมกายได้อย่างไร ถ้าไม่มี มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น เธอต้องรู้และเข้าถึงมีไม่มี ว่างไม่ว่าง เช่น ถามเธอ เธอรู้ไหม รู้ มีไม่มี ว่างไม่ว่าง เธอเห็นไหม เห็น มีไม่มี ว่างไม่ว่าง เธอได้ยินไหม ได้ยิน มีไม่มี ว่างไม่ว่าง เธอคิดได้แล้ว มีไม่มี ว่างไม่ว่าง เธอรู้แจ้งแล้ว มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ไม่มีหนึ่งความคิด ไม่มีหนึ่งการสร้าง ไม่มีหนึ่งช่องว่าง ไม่มีหนึ่งเวลา ที่จะไม่อยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่าง เช่น การหายใจ หายใจเข้ามีไม่มี หายใจออกว่างไม่ว่าง หายใจเข้า หายใจออก มีไม่มี ว่างไม่ว่าง หายใจเข้าออก มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ไม่มีการหยุด หยุดก็ตาย มันเป็นเช่นนี้ชั่วนิรันดร จึงบอกว่าสรรพสิ่ง สรรพเรื่อง สรรพรูป สรรพธรรมวิถี สิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต ครอบคลุมทั้งจักรวาล ล้วนอยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่าง ไม่สามารถออกห่างสักเสี้ยววินาที มีไม่มีว่างไม่ว่าง ครอบคลุมทั้งหมด ห่อหุ้มทั้งหมด ทะลุทั้งหมด เชื่อมผ่านทั้งหมด เรียกว่ามีไม่มีว่างไม่ว่าง สามารถตัดขาดความทุกข์ ตัดขาดการเกิดตาย ทั้งฟ้าดินอยู่ในธรรมกายแยบยล รูปกายแยบยลของเธอ ไม่มีที่ใดอยู่ ไม่มีที่ใดไม่อยู่ ไม่มีมา ไม่มีไป ส่วนพวกเราล้วนอยู่ในความมี ลุ่มหลงไป อยากมี อยากยึดครองอยู่ตลอดเวลา อยากผูกมัดคนอื่น ควบคุมคนอื่น ล้วนเกิดจากจิต สิ่งที่เกิดจากจิต คือธรรมวิถีส่วนตัวของตนเอง ไม่ใช่ธรรมวิถีส่วนรวม ธรรมวิถีส่วนรวมคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ญาณตนของพวกเราคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง วันนี้ก็ขอผูกบุญสัมพันธ์แห่งธรรมเพียงเท่านี้ หากพูดไม่สมบูรณ์ มีสิ่งใดเสียมารยาท ขอองค์เดิมของทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัย สำนึกคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกท่าน